พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารรัฐสภาณพื้นที่ราชพัสดุถนนทหารหรือเกียรติกายเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ในการนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารโดยเสด็จด้วยโดยมีประธานรัฐสภา ประธานวุฒิสภา นายกรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นทรงเสด็จพระราชดำเนินเข้าสู่พระพลาพิธี ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัย ทรงกราบ และประทับพระราชอาสน์ ทรงศีล ประธานสงฆ์ถวายศีลจบ ประธานรัฐสภากราบบังคมทูลถวายรายงานวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างอาคารรัฐสภา และทูลเกล้าถวายเหรียญที่ระลึกและสูจิบัตร เวลา 10:09 น.ประธานรัฐสภากราบบังคมทูลเชิญเสด็จพระราชดำเนินทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ทรงพระสุราย ทรงเจิมแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์แล้วทรงวางแผ่นอิฐทองนาคเงินและแผ่นศิลาฤกษ์ลงในหลุมฤกษ์ พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา ชาวพนักงานลั่นฆ้องชัย ประโคมสังแตรดุริยางค์ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินเข้าพลับพลาพิธี ทรงประเคนผ้าไตรและจตุปัจจัยไทยธรรม ทรงประทับพระราชอาสน์ ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา จากนั้นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเสด็จพระราชดำเนินทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการ ทรงลาพระสงฆ์และเสด็จทอดพระเนตรนิทรรศการและแบบจำลองอาคารรัฐสภา จากนั้นเสด็จทรงพระราชดำเนินกลับโดยประทับรถยนต์พระที่นั่ง